ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีตุลชาวราศีกุมภ์และก็ชาวราศีมิถุนสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองครับก็ถือว่ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับว่าในเดือนนี้พฤษภาคมของชาวราศีธาตุลมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้ง2ใบนี้ถือว่านะครับเป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การแยกจากหรือการจบสิ้นกับเรื่องราวจากในอดีตหรือเรื่องราวที่คาราคาซังเพื่อที่จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะครับและคุณก็จะได้เจอกับความบริบูรณ์เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกของคุณนะครับเป็นรูปแบบของการที่คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือก่อนหน้านี้ถ้าคุณคาราคาซังกับปัญหาหรือรู้สึกติดขัดกับปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคของคุณคุณก็จะสามารถสลัดพ้นกับในเรื่องราวของปัญหาต่างๆและก็สามารถที่จะคืบคลานและก็มีเกณฑ์การที่จะหลุดพ้นจากความอึมครึมจากความอึดอัดและก็ก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือใครนะครับถ้าเกิดมีการคาดหวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของการงานแล้วก็มีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าเกิดขึ้นได้ด้วยใครคาดหวังเกี่ยวกับการโยกย้ายตำแหน่งก็เช่นเดียวกันก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เลื่อนขั้นหรือโยกย้ายตำแหน่งกับเขาได้ด้วยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือการที่หลุดพ้นจากภาวะอึดอัดภาวะกดดันนะครับเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกอึมครึมติดขัดหรือกดดันหรือปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าคุณแต่ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ไปในช่วงของครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคมก็จะทำให้คุณแก้ปัญหาและก็สามารถหลุดพ้นจากวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้นั่นเองครับส่งผลทำให้ช่วงของครึ่งเดือนหลังจะเป็นจุดของการลงตัวมีความสุขมีการบริบูรณ์พูนสุขเกิดขึ้นมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเองครับทำให้การงานของคุณในช่วงของครึ่งเดือนหลังลงตัวได้รับความสำเร็จมีการเติบโตและก็ได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่และมีโอกาสที่คุณจะมีโอกาสอนาคตที่ดีกว่าเดิมรอคอยคุณอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันไพ่ใบนี้เป็นภาพหญิงตั้งครรภ์นะครับที่พร้อมที่จะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆที่รอคอยอยู่เท่ากับว่าอนาคตของคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะรู้สึกมั่นคงขึ้นมีอนาคตมากขึ้นเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนั่นเองมีจุดของการลงตัวขึ้นหรือคุณจะได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือคุณจะเจอลู่ทางโอกาสเกี่ยวกับการงานใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้การงานของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้สำหรับในเดือนพฤษภาคมนับว่าเป็นจุดที่ดีและก็มีโอกาสดีๆที่จะส่งมอบให้กับคุณเกิดขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้นับว่าเป็นการเงินที่คุณจะมีความสุขกันเป็นอย่างดีกับการได้ใช้ชีวิตหรือการเงินที่คุณจะสามารถนำมาฟุ่มเฟือยกับการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างเต็มที่เรียกได้ว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นนะครับความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณทำให้คุณนะครับมีชีวิตที่สมบูรณ์เลยทีเดียวสามารถที่จะได้ตามเป้าหมายหรือการคาดหวังเกี่ยวกับการเงินจะนำพาความสุขความบริบูรณ์ให้กับคุณอย่างเต็มที่นั่นเองถ้าเกิดใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตคุณก็จะสำเร็จได้ตามเป้าเกิดขึ้นเพราะไพ่ใบนี้ถือว่านะครับเป็นไพ่9เหรียญความสมบูรณ์ด้านการเงินนับว่าเป็นเงินจำนวนเยอะเงินจำนวนมากกับเขาได้เลยทีเดียวทำให้คุณได้มีเกณฑ์การใช้จ่ายที่มีความสุขกว่าเดิมหรือการเงินที่คุณรอคอยอยู่กับเงินจำนวนมากก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับเกิดขึ้นได้เกิดตามเป้าหมายนั่นเองครับทำให้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังมีความสุขกับการดำเนินชีวิตมีเกณฑ์การเฉลิมฉลองมีความสุขกับการที่ใช้จ่ายและก็มีเกณฑ์การเฮฮานับสังสรรค์กับเพื่อนฝูงได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้การเงินของคุณนะครับถ้าเกิดคาดหวังสำหรับในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คุณลงตัวกันเป็นอย่างดีจึงส่งผลทำให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของครึ่งเดือนแรกหรือครึ่งเดือนหลังนับว่าการเงินของคุณดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวทำให้การเงินในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับนับว่าเป็นการเงินที่ลงตัวเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าความรักของคุณในช่วงของเดือนนี้อาจจะเป็นความรักที่มีปัญหานิดนึงระมัดระวังการแยกทางหรือปัญหาเกี่ยวกับความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างคุณทั้งสองฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับความรักความสมบูรณ์เกี่ยวกับคนโสดอยู่ในเดือนนี้ก็อาจจะยังเป็นจุดของการผิดหวังหรือยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าตามแผนที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่านะครับไพ่ใบที่2สื่อถึงการแตกหักสื่อถึงการล้มเหลวเกิดขึ้นถึงแม้ใบแรกนะครับค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวมีความสุขกันเป็นอย่างดีก็จริงแต่ไพ่ใบที่2ก็ยังเป็นลักษณะของการที่มีความไม่เข้าใจกันอยู่หรือมีเรื่องราวของการที่มีปากเสียงกันทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นั่นเองทำให้คนโสดเองนะครับไม่ต้องไปคาดหวังนักนะครับสำหรับในเดือนนี้ส่วนสำหรับคนที่มีคู่ในช่วงของครึ่งเดือนแรกยังดำเนินชีวิตได้ดีอยู่ยังมีความสุขกับการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับคู่ครองมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับแต่พอในช่วงของครึ่งเดือนหลังเรามาระวังการไม่เข้าใจกันหรือเกณฑ์การขัดแย้งกันหรือบางคู่อาจจะต้องถึงขั้นเลิกลากันหรือมีการแตกหักกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการพูดจาต้องใจเย็นเข้าหากันนิดนึงนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะทำให้คุณร้อนรนร้อนรุ่มเกี่ยวกับความรักมีการที่ผิดหวังหรือมีเกณฑ์การที่คู่รักไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นนั่นเองส่งผลทำให้ความรักของคุณในเดือนนี้อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมายนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลม ซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับเหตุการณ์ในเดือนพฤษภาคมนี้ จากการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะครับของคุณนั้นถือว่าดีนะครับสำหรับในเรื่องการงาน แล้วก็ดีมากสำหรับในเรื่องของการเงินของคุณ แต่ความรักหรือความสัมพันธ์ต่างๆ ก็อาจจะเป็นจุดที่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็ยังดีอยู่แหละครับ แต่พอช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ต้องมาระวังการขัดแย้งกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ภาพรวมถ้าเกิดคุณไม่ค่อยไปโฟกัสเกี่ยวกับความรักในช่วงของครึ่งเดือนหลัง แล้วก็มาโฟกัสเกี่ยวกับความสำเร็จ ก็จะทำให้คุณนะครับแทบจะมีชีวิตที่ perfect กันเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ